ใสมาก นี่ครับมีด เรามาผ่ากันดูนะครับ ข้างในเป็นยังไง ครับสวัสดีครับ TM You Channel นะครับผม วันนี้เรามาทดลองไข่เด้งดึงกันนะครับผม โดยการเอาน้ำส้มสายชูมาทำปฏิกิริยากับไข่นะครับผม แล้วมันจะได้ เป็นไข่เด้งดึงนะครับผม ก็ เราไปดูกันเลยนะครับผม ครับ อุปกรณ์ก็มี แก้วนะครับ แก้วใส พลาสติก 1 แก้วนะครับผม แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับผม 5% นะครับ น้ำส้มสายชู 5% ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะ น้ำส้มสายชูเรามาทดลองกันได้นะครับ แล้วก็ไข่ต้ม เอ้ย ไข่ไม่ใช่ไข่ต้มนะ ไข่ธรรมดานะ ไข่ ที่ยังไม่ได้ต้มสุกนะครับ ถ้าไข่ธรรมดา 1 ฟองนะครับผม เดี๋ยว เรามาทดลองกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็นำไข่นะครับ เอามาใส่ในแก้วนะครับ แก้วพลาสติก นะครับผม แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับ เทลงไปในแก้วนะครับผม นี่นะครับ เทไอ้ต้วมไข่ไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ดูนะครับ มันจะทำปฏิกิริยานะครับ เมื่อมันจะเกิดฟองขึ้นเลย มันจะค่อยๆเกิดฟองขึ้นนะครับผม เราแช่ไว้ประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ คือ เกือบ 2 วันนะครับผม ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราแช่ไว้นะ ไว้รอ ชมอีกทีนะครับ 48 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะเราเอามา ดูกันอีกทีนะครับผม ครับ หลังจากการแช่น้ำส้มสายชูมา 48 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเปลือกไข่จะนิ่มขึ้นนะครับ จะรู้สึกว่ามันสีขาวใสขึ้นนะครับ และก็เปลือกไข่จะลอกออกมา เป็นวุ้นเจลนะครับผม สีน้ำตาล นี่นะครับ นี่ เป็นเปลือกไข่นะครับ สีน้ำตาลมันหลุดออกมานะครับ จาก ไข่นะครับ แล้วก็ไข่รู้สึกว่าจะนิ่มนะครับ นี่นะครับ มันออกมาสีเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ฟองจะใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา ตักกันดูนะครับ โอ้ใหญ่ขึ้นมากนะครับ จาก ใส่แก้วได้ ตอนนี้มันใหญ่เต็มแก้วเลยนะครับ ตักยาก นี่นะครับ นี่ครับผม มันจะนิ่มนะครับ นิ่ม แล้วก็ผิวจะนิ่มนวลแล้วก็ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ดูจะเด้งดึง นี่ครับความนิ่มของมัน เด้งดึงเลยนะครับ เหมือนลูกบอลเลย นี่ครับ ผิวของมัน ดูนะครับผิว เดี๋ยวเราไปล้างกันดูนะครับล้างแล้วก็จะดูว่ามันจะ ล้างที่หลุดสีขาวๆนี้ออกมาเราจะเป็นยังไงครับไปดูกันครับ ครับผมเมื่อเราไปล้างแล้วนะครับผมมันก็จะได้เป็น นี่นะครับ เราล้างแล้ว เมื่อกี้เราไปล้างเปลือกสีขาวๆนี่อันนี้มันยังไม่ออกนะครับ ต้องถู กลัวมันแตกนะครับ อันนี้ที่เราถูแล้วนะครับดู มันจะเป็นผิวนิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะครับ นี่ที่ผมล้างยังติดนิ้วผมเลย มันจะนิ่มนะครับ ดู นะครับผมมันจะมี ไข่แดงอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ มันจะนิ่มนะครับดู นี่เด้งดึง เด้งดึงได้เลยนะครับผม เด้งเหมือนลูกบอลเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลูกโตขึ้นนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรา มา แกะดูข้างในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมันจะแกะดูว่าข้างในนี้ ในไข่นี้มันจะเป็นน้ำยังไงนะครับผม น้ำส้มสายชูมันจะเข้าไปข้างด้านในหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเอาจานมา นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูนะครับว่าผลข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม ใสมาก นี่ครับมีด เรามาผ่ากันดูนะครับข้างในเป็นยังไง โอ้แตกเลย นี่ เปลือกมันนะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับผม ที่มันเข้าไปทำปฏิกิริยาใน เปลือกไข่นะครับ แล้วก็นี่นะครับนี่ไข่มันนะครับ ไข่แดง ไข่ขาวนี่ไข่ขาวของ